بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับคุณครูผู้ปกครองนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่สนใจในเรื่องของการฝึกเรียนรู้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่บอกว่าวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราให้ความสำคัญกับตนเองท่านจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรยาก แล้วก็ถ้าเราให้กำลังใจกับตัวเองก็คือในอัลกุรอานอัลลอฮ์ทรงบอกอินนะมะอัลอุสริยุสรอ ความลำบากเนี่ยนะมันย่อมจะมีความง่ายเสมอ หรือถ้าจะบอกว่าความง่ายนะมันต้องอยู่คู่กับความลำบาก ฉะนั้นถ้าเราถามคนที่เขาเรียนกุรอานสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียนกันนานมากนะครับแต่ก็ด้วยกับเทคโนโลยีกับด้วยกับการสื่อสารในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลายๆประเทศนะครับคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการอ่านชุดฝึกเพื่อที่จะเรียนกุรอานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่งประเทศอาหรับหรือประเทศปากีสถานเขาก็มีการให้ความสำคัญกับการที่จะทำคู่มือหรือชุดฝึกให้กับเด็กๆเยาวชนในโรงเรียนเนี่ยแม้กระทั่งประเทศคูเวตเนี่ยระดับด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ลงมาทำชุดฝึกกันในนามของกระทรวงเลยนะครับแล้วก็ปากีสถานคนที่เป็นครูฮาฟิซนะครับก็มาทำหนังสือก็อัลฮัมดุลิลละห์ผมก็เป็นขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับการที่จะทำชุดฝึกนี้เพื่อที่จะให้ลูกหลานเด็กเยาวชนนั้นได้เกิดการเรียนรู้ที่ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์เร็วขึ้นและโดยเฉพาะมุสลิมใหม่นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกไม่ได้บอกว่าเป็นหนังสือที่ดีที่สุดแต่ใช้ประสบการณ์แล้วก็บทเรียนที่เราได้เคยศึกษาและได้ไปอบรมมาปรับแล้วก็มาประยุกต์นะครับและเพิ่มเติมในเรื่องของการเรียนรู้ในศาสตร์ของภาษาอาหรับด้วยนะครับเพื่อจะให้เด็กนั้นได้2ทางก็คือ1อ่านออกเสียงภาษาอาหรับถูก2เพื่อที่จะให้เขาได้รู้คำศัพท์พร้อมกับเรื่องของการผันคำ แล้วก็3สอดแทรกเป็นยูวิตเกือบครบทุกเรื่องนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจะมีเรื่องของคำอ่านยาก แล้วก็เรื่องของอายะไซยดะห์ที่อยู่ในกุรอานเนี่ยก็2เล่มเนี่ยถ้าเรียนกันจริงๆ6เดือน ถ้าเอาแบบเต็มรูปแบบเลยสัก1ปีเนี่ยนะถ้าเป็นเด็กเล็กผมให้2ปีผมมีความฝันนะครับว่าถ้าเป็นเด็กอนุบาลปีหนึ่งให้เขาเล่นขีดเขียนให้ถูกก่อนขึ้นอนุบาล2อนุบาล3 2ปีเนี่ยเขาเรียน2เล่มนี้นะครับจบเวลาเขาขึ้นป.1 เขาควรจะอ่านกุรอานได้อันนั้นคือความหวังและความฝันนะครับก็อันนั้นสำหรับเด็กอนุบาล แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ผมให้3เดือนถึง6เดือน จะไม่ถึง1ปีและเรียนสัปดาห์ละครั้งหรือ2ครั้งก็ได้และถ้าปัจจุบันมี การติดตามย้อนหลังได้ทางเพจเนี่ยผมว่าคนที่สนใจเท่านั้นแหละครับที่อัลลอฮ์จะประทานฮิดายะห์ให้เร็วมากกว่ากับคนอื่นๆนะครับแต่ถ้าท่านเรียนแล้วไม่ทบทวนมันก็เป็นสัจธรรมเรื่องของการศึกษาอยู่แล้วว่าคนที่ทบทวนนั้นย่อมจะประสบความสำเร็จนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเล่ม2เนี่ย ซึ่งเป็นบทที่10นะครับแล้วเราก็ได้เริ่มไปแล้วก็คือสระเสียงยาว นะครับท่านผู้ชมหรือนักเรียนผู้ปกครองที่ไม่ได้ ดูในเริ่มต้นนะครับก็คือเน้นอีกครั้งหนึ่งครั้งนะครับว่าบทนี้เราจะเรียนเรื่องสระที่บางคนอาจจะบอกว่าภาษาอาหรับตกลงมีกี่สระ เรานับมาแล้วก็คือ ฟัตฮะกัสรอดอมมะฟัตฮะไตดอมมะไตกัสรอไตเนี่ยนะและชัดดะสุกูลเนี่ยอันนั้น8แต่มันจะมีตรงนี้เหมือนภาษาไทยเรียกสระ แต่ภาษาอาหรับนำพยัญชนะมารวมและออกเสียงเป็นสระยาวก็คืออีก3เป็น R E U ก็คือสระ R สระ E สระ U โดยฮัมซะห์บวกกับอลีฟบวกกับยาบวกกับวาวท่านดูนะครับสังเกตนิดนึง ถ้าเป็นอลีฟจะมีสระอาข้างบน ถ้าเป็นยาจะเป็นสระอี ถ้าเป็นวาวจะเป็นสระอูท่านจำอันนี้ไว้ ฮัมซะห์อลีฟเนี่ย ดูตัวนี้ก็เลยครับอันนี้อ่านว่า R E U เราเรียนแล้วบาเนี่ยถ้าเป็นอลีฟจะไม่มีสระข้างล่าง เด็ดขาดท่านไปดูครับอลีฟจะอยู่ๆเป็นสระอีแล้วไปอ่านว่าเบไม่มี เบอไม่มีอลีฟต้องเป็นอะไรครับอาอย่างเดียว แต่วาวกับยาอนุโลมให้ที่จะมีสระอะไรครับอาข้างบน วันนี้เราเรียนบีใช่ไหมล่ะเป็นบี บูเป็นอะไรบู แต่เดี๋ยวต่อไปจะไปมียกเว้นยาเนี่ยใส่อาได้วาวใส่อาได้แต่จะไปใส่บาจะไปใส่ไอวาวจะไปใส่บี้ไม่ได้ แล้วก็ยาจะไปใส่บูไม่ได้จะมีข้อจำกัดของเขานะครับแต่วันนี้สำหรับคนที่เป็นแล้วก็เป็นเกร็ดนิดนึงแต่คนที่ยังไม่ได้ก็คือว่าท่านจำอันนี้ไว้ก่อนว่าถ้าบาก็อะไรครับไออลิฟก็มีอายาก็มีอีวาวก็มีอูจากอาอีอูเป็นอาอีอูใช่ไหมครับแล้วท่านก็เอาตัวอะไรมาเอาบาที่เราเรียนก็คือบาก็บอใบไม้ เห็นไหมครับ บาใบไม้ก็บา บาใบไม้ก็เป็นอะไรบีก็เป็นบีบาไม้ก็เป็นอะไรบูอันนี้คือของเก่าตาตีตูสาซีสูอันนี้ของใหม่ เริ่มตรงนี้ครับยีม เห็นไหมครับไม่เป็นตัวยีมที่เป็นตัวเดี่ยวอักษรเดี่ยวแล้วแต่เวลาติดกับตัวอลิฟยีมเขียนยังไงตัวต้นนะครับเราต้องสังเกตด้วยแต่บางคนบอกก็จำจุดแต่รูปของเขานะครับยีมผ่าคอเหมือนกันแต่ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงวางจุด แต่นั้นยิม ย่า ออกเสียงเป็นไรยอหญิงยิมย่านะครับ ยิมอลิฟก็เป็นไรยา ดังนั้นถ้าสมมติท่านจะเขียนชื่อลูกของท่าน ชื่ออะไร จริยาใช้ยอหญิงยอยิมไม่ได้ต้องใช้ยอยักษ์สระอา แล้วก็ถ้าเรียนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะไปเขียนชื่อตัวเองได้นะครับต้องฝึกก็คือกับการนำไปเติมเขียนชื่อตัวเองเขียนนามสกุลตัวเอง ยิม อาอลีฟยา ยิมยี่ยายี ยิมยูวาวยู ทันไหมครับ จากยามีอลิฟก็เป็นยา จากยี่มียาก็เป็นยี จากยูมีวาวก็เป็นยู ยายียูต่อไปฮา ภาษาคนเรียนหนังสือเขาเรียกฮาเล็กฮาเล็กจะอยู่ตรงกลางนะครับฮา ฮาก็อะไรฮาอาอลิฟฮา ฮาก็เป็นฮา ฮาฮียาเป็นฮีเป็นฮี ฮาฮูวาวฮู ฮาฮีฮู ไม่หาฮีฮูนะถ้าหาฮีฮูเดี๋ยวเป็นฮาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ฮาฮา ฮาฮาฮีฮีฮาฮูฮูฮาฮีฮู เอาต่อไปคอเนี่ยมันไม่ค่า ที่เราเรียนบทแรกอะครับ อาบาตาซายาฮาคอตัวที่หนึ่งมันไม่ค่า คอ ข้อ เวลามีอลิฟมันก็ไม่คา เราก็ออกเสียงเป็นคอข้อก็เหมือนเอาออ่างมาเป็นคอข้ออลิฟ คอ คอขี้ ยาคีอันนี้เหมือนเดิมคอคู่วาวคูตัวนี้ตัวเดียว คอคีคูอันนี้เป็นสระอีอันนี้เป็นสระอูเหมือนเดิมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ คอคีคูอ่ะ ดันอาอลิฟดา ดันอียาดี ดันอูวาวดู ดาดีดู เห็นไหม สมมตินามสกุลผมเนี่ยดาราฉายเนี่ยครับก็เขียนแบบนี้ครับ เวลาเราเรียนปุ๊บเราต้องฝึกให้เด็กเขียนชื่อตัวเองนะครับเรียนภาษาอังกฤษเวลาเริ่มเรียนเขาก็ให้เด็กเขียนชื่อนามสกุลตัวเองจากการสะกด เอาตัวสะกดนะ ก็เหมือนกันเวลาชื่อผมเนี่ยนามสกุลดาราฉายก็เขียนแบบเนี้ยดานะครับแล้วก็ราก็เป็นอะไรครับก็เป็นเนี่ยดารอเอารอมานะครับเอาสองตัวแล้วค่อยๆเรียนไปแล้วก็ผสมไปนะครับดารอ ชาย เพราะฉายภาษาอาหรับไม่มีนะครับเราก็เอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุด ดันอาอลีฟก็เป็นอะไรดา ดันอียา ดี ดันอูวาวดู ดาดี ดู ทั้งหมดที่เรียนมาเนี่ย ยากับวาวเนี่ยไม่มีสระสุกูลเห็นไหม เราไม่ใส่สุกูลให้แล้วเพราะเรากำลังจะเริ่มนำท่านไปเรียนแบบอะไรครับ รอสัมอุสมานี ที่ถ้าตัวยามีก่อนข้างล่างอีก่อนวาวมีข้างบนอู้เขาจะไม่ใส่สุกูลแต่ท่านต้องรู้ว่าตัวเนี้ยคือถูกสะกดด้วยกับอะไรสุกูล ก็อ่านเป็นอะไรดาดีดู ต่อไป ซันกับตัวซาแยกให้ดี ซาเนี่ยซาซาซีซูแต่ตัวซันหนานิดนึงเป็นซันอาอลิฟซาซา ซันอียาซีซันอูวาวซู ซาซีซูอันนี้อะไรซาซีซู ถ้าเราออกถูกท่านทำเครื่องหมายดอกจันไว้ก็ได้ ซากับอะไรซัน ออกเสียงคล้ายกันแต่ตัวนี้บางกว่าตัวนี้หนากว่าท่านก็กลับไปดูตรงนี้ครับ เห็นไหม ซาซันซอเกิดที่ไหนเกิดที่เดียวกันแต่ความหนาความอะไรครับจะต่างกัน นะฉะนั้นนี่คือลำคอเราเนี่ยตัวซาซันซอเกิดตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทบทวนในวันนี้นะครับอีกทีหนึ่งก็คือว่าวันนี้เราเรียนพร้อมกันก็คือ เราได้ตัวที่หนึ่งฮัมซะ บาตาซายิมฮาคอดันซัน เวลาอ่าน เราสะกดได้แล้ว เราไม่ต้องไปย้อนหลังเดินหน้าถอยหลังแล้วนะอันนี้มันจะออกไปแปลแนวนี้เลยก็เป็นอะไรครับ R E U บาบีบู ตาตีตู ซาซีซู จาจียู ฮาฮีฮู คอคีคู ดาดีดู ซาซีซูก็ วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับแค่นี้ก่อนแล้วท่านก็ไปทบทวนของเริ่มใหม่เราก็ไปช้าๆและเดี๋ยวเวลาเราได้ปุ๊บตอนท้ายเราไปทีเดียวแบบจบพยัญชนะเลยก็ได้นะครับก็ขอเราส่งอภัยโทษให้กับครูบาอาจารย์ที่สอนเรามาพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามานะครับแล้วก็ขอเราส่งประทานฮิดายะห์ให้กับทุกคนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์